การลักลอบตัดไม้ทำลายป่าในปัจจุบันเนี่ยเห็นเงียบๆแต่ก็ยังมีอยู่เรื่อยๆนะ
มีอยู่เรื่อยๆจริงๆ โดยเฉพาะในพื้นที่ของตามแนวชายแดนอย่างเช่นในพื้นที่ของอำเภอพบพระจังหวัดตากค่ะคุณผู้ชม
ครับ
ที่อำเภอพบพระจังหวัดตากนะคะ ทางด้านของสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่สี่ตากเนี่ยก็ได้มีการสนธิกำลังกันเข้าตรวจในพื้นที่ของการลักลอบที่ในพื้นที่ป่าไม้นะคะ ที่อำเภอพบพระจังหวัดตากพบการลักลอบตัดไม้มีค่านำไปขายค่ะ นายประสิทธิ์ท่าช้างผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่สี่ตากได้มีการสั่งการให้หน่วยป้องกันและพัฒนาป่าไม้พบพระสนธิกำลังร่วมกับอุทยานทหารตำรวจและก็ฝ่ายปกครองเข้าตรวจค้นขบวนการลักลอบตัดไม้มีค่าเอาออกมาจากป่าโดยจับกลุ่มผู้กระทำความผิดได้หกรายค่ะก็ตัดไม้ในครั้งนี้เนี่ยเป็นการตัดไม้เพื่อจำหน่ายให้กับชาวเขาเผ่าม้งเอาไปทำโลงศพอ่ะคุณนะคะโดยใช้ไม้มีค่าอย่างเช่นไม้ประดู่ไม้มะค่ามะยมหินอันนี้เอาไปจำหน่ายในราคาที่สูงด้วย
ครับ ก็เป็นคำกล่าวอ้างนะฮะอย่างที่คุณศศิพิมลเรียนให้ทราบทั้งผู้ต้องหาที่โดนจับกุมทั้งหกนายเนี่ยเขาบอกว่าไปขายให้พี่น้องชาวเผ่าม้งแต่จะเท็จจริงอย่างไรเดี๋ยวสอบสวนต่อไปนะครับเพราะว่าดูจากรูปการเอาท่านผู้ชมดูเอาเถอะ
ค่ะ อืม
ใช่เหรอ
ใช่และอีกอย่างหนึ่งดิฉันมองว่าไม่น่าจะเอาไปทำโลงศพแล้วล่ะอย่างเงี้ย
การการ ครับก็เป็นนายทุนตัวกลางที่จ้างมอดไม้ตัดเท่านั้นเองนะครับดังนั้นจะต้องสืบสาวราวเรื่องไปจนถึงต้นทุนนายทุนต่างหากล่ะครับที่จะส่งเขาเรียกว่าท่อน้ำเลี้ยงมาให้กับคนในพื้นที่และคนในพื้นที่ก็ไปจ้างคนที่เลื่อยไม้ทำแผ่นในป่าขนออกมาต่างหากครับซึ่งกระทำความผิดตรงนี้เนี่ยก็อยู่ที่บ้านคีรีราชอำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับของกลางที่ได้เนี่ย
นะ ค่ะ อืม
ไม้แปรรูปเจ็ดสิบสองท่อนหรือว่าเจ็ดสิบสองแผ่นดูหน้าตัดเอาแล้วกันนะครับว่าเท่าไหร่ปริมาตรก็
ค่ะ
หนึ่งจุดเก้าสี่ ลูกบาศก์เมตร
อืม
ยังมีสัตว์คุ้มครองด้วยนี่สงสัยคงไปจับจากในป่ามาแหละเป็นไก่ฟ้าหลังเทาสามตัวอยู่ในบริเวณว่าน
อ่ะแน่นอนล่ะ ค่ะ
แน่นอนว่าจับของกลางได้ขนาดนี้ต้องเจอเลื่อยยนต์นะฮะแล้วก็มีมีดสองเล่ม
ค่ะ
ของกลางทั้งหมดนำส่งเข้าสู่สถานีตำรวจภูธรพบพระดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปจริงๆยังมีอีกที่หนึ่งนะฮะอันนี้ผมไม่ได้นำมาทางด้านของทหารพรานเฉพาะกิจทหารพรานที่สามสิบห้าก็มีการจับกลุ่มในวันนี้เองแต่เป็นไม้ขนุนกลางป่าหลังจากที่มีการลาดตระเวนวันเดียวกันเลยครับแต่อันนี้เป็นในพื้นที่ชายป่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็นำกำลังสนธิกำลังทำงานกันไปก็
อืม ค่ะ
เล่าสู่กันฟังเพราะว่าเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นปลายทางที่ท่านผู้ชมเห็น
อืม
ก็ที่ผมนำเสนอเล่าให้ฟังทุกๆครั้งว่ารักษาป่าต้นน้ำนะเพื่อปลายทางนะเพื่อน้ำแล้งนะ
ค่ะ
จะมีกลุ่มก้อนบางคนที่ได้ผลประโยชน์แต่จะมีคนจำนวนนับล้านที่เสียผลประโยชน์นี่แหละครับก็ฝากไว้ให้ดูให้คิดนะครับ
ค่ะ อืมอีกนิดนึงอ่ะคุณขอหน่อยหนึ่งคือล่าสุดเนี่ยพอได้มีการลักลอบแบบนี้เนี่ยนะในพื้นที่ของจังหวัดสุโขทัยนะคะเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าถ้ำเจ้ารามเนี่ยนะในพื้นที่ตรงส่วนนั้นล่าสุด
เอาละครับ ครับ
เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามีการพบผู้ที่กระทำความผิดในแบบนี้นะคะแล้วก็ยิงเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสด้วยเลยทีเดียวนะคะ
ครับ ครับ
ก็ต้องดูกันว่าในเรื่องของการทำงานของเจ้าหน้าที่เนี่ยบางครั้งก็เขาก็เสี่ยงอันตรายเพื่อเรานะเราก็เป็นหูเป็นตาให้กับเจ้าหน้าที่กันได้ค่ะ